สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับทดสอบบอร์ดไฮโวลต์นะครับตัวนี้เป็นรุ่น แปด ไอ จี บี ที นะครับลูกค้าเสียมานะครับ ก็เปลี่ยน ไอ จี บี ที ไปทั้งหมดเลย แปด ตัวนะครับลูกค้าบอกได้มาแค่ สองพัน กว่าบาทนะครับนะได้มาแค่ สองพัน กว่าบาทผมก็ งงอยู่ปกติบอร์ดรุ่นนี้น่าจะแพงกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะแต่ ไอ จี บี ที นะครับแปดตัวที่จริงตัวละร้อยกว่าบาทแค่นี้อะไรก็ รวมทั้งหมดอะไรก็พันกว่าบาทแล้วนะครับซ่อมแต่ซ่อมคิดลูกค้าไปไม่แพงนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าบอกได้บอร์ดมาไม่แพงผมก็เลยซ่อมแพงไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้ก็ test บอร์ดอยู่นะครับด้วย load ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะครับนะ หนึ่งพัน วัตต์ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไขควงแบน นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนี่ นะครับ load ที่ test ประมาณนี้นะนะครับ ป้อนไฟเข้านะครับสามร้อยกับอีกสามโวลต์ตอนนี้มันกินกระแสอยู่ที่สามแอมป์นะครับบวกลบคูณหารแล้วก็ประมาณเก้าร้อยกว่าวัตต์นะครับอ่าทำไมมันแค่เก้าร้อยกว่าวัตต์นะครับไหนบอกว่าพันวัตต์เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ output นะครับ pure sine wave สวยงามนะครับนะ นี่แรงดัน output ออกมาที่สองร้อยสิบเอ็ดโวลต์นะครับมันไม่ถึงสองร้อยยี่สิบมันก็เลยได้แค่เก้าร้อยปิ่มๆนะครับเก้าร้อยกว่าวัตต์เก้าร้อยปลายๆนะครับไม่ถึง หนึ่งพัน วัตต์เต็มนะครับเนื่องจากว่า โวลต์ออกมาได้แค่สองร้อยสิบเอ็ดโวลต์เนื่องจากว่า input เราป้อนเข้าแค่สามร้อยโวลต์นิดๆนะครับสามร้อยสามโวลต์มันไม่สามารถที่จะขับออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้นะครับถ้า output จะถึงสองร้อยยี่สิบ input ดี ซี จะต้องเป็นสามร้อยสิบกว่าโวลต์ขึ้นไปนะครับหรือสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสี่สิบโวลต์อะไรประมาณนั้นนะครับ output มันก็ถึงจะได้สองร้อยยี่สิบเต็มนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะนี่ ก็ไม่มีอะไรนะครับบอร์ดไฮโวลต์ก็เป็น inverter ไฮโวลต์ชนิดหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันบอร์ดไฮโวลต์บอร์ดไฮโวลต์นะครับมันก็เป็นภาค Inverter เหมือนที่อยู่ใน inverter off grid ทั่วไปนะครับอย่างเช่นอ่า อ่าไอตัวแดงเมื่อกี้อยู่ไหน อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะ เนี่ยนะครับมันก็เหมือน Inverter ภาคภาค Inverter ที่อยู่ในเครื่องสำเร็จรูปแบบนี้นะครับเพียงแค่ ในเครื่องสำเร็จรูปมันจะประกอบไปด้วยภาค ดี ซี to ดี ซี แปลงไฟจาก ยี่สิบสี่ โวลต์หรือ สิบสอง โวลต์ก็แล้วแต่แปลงไฟขึ้นเป็น สามร้อย ไปปลายสาม ร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟชุดนั้นนะครับเข้าผ่านบอร์ด Inverter ซึ่งก็คือบอร์ดลักษณะนี้อยู่ในตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเขาเขารวมกันมานะเขาไม่แยกเป็นบอร์ดแบบนี้ แต่เขารวมกันมาในบอร์ดเดียวกันเลยนะครับ มันก็จะเหมือนคล้ายๆว่าจับแยกภาค Inverter ออกมาไว้ภายนอกเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับถ้าแยกออกมาแบบนี้นะครับ ประโยชน์ก็คือเราสามารถเอาไฟ ดี ซี สูงจากไหนก็ได้นะครับ มาผ่านตัวมัน แล้วตัวมันก็จะแปลงสัญญาณขับออกมาเป็น pure sine wave ที่เราใช้งานคุ้นเคยกันดี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ pure sine wave ที่คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับนะไฟอะไรก็ได้นะครับ ได้มาจากกังหันลม ได้มาจากแผงโซลาร์เซลล์อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใน range การทำงานของมันก็คือ สามร้อยยี่สิบ ไปจนถึงเกือบเกือบสี่ร้อย โวลต์ หรือ สี่ร้อย กว่าโวลต์ก็ทำงานได้นะครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะสูงมากมายอะไรนะครับ สามร้อย หรือ สี่ร้อย ต้นๆ อะไรประมาณนี้กำลังดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะนะครับ ก็ประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะ บอร์ดอะไรแบบนี้นะครับ บอร์ดไฮโวลต์นะครับ ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะครับ บอร์ดชุดคิดนะครับในการประยุกต์ใช้งานในการใช้งานในรูปแบบต่างๆของชาว ดี ไอ วาย นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงให้ดูเท่านี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมชุดบอร์ด control แล้วก็เปลี่ยน ไอ จี บี ที แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนขาปลาให้ลูกค้านะครับ ขาปลาไม่มีมาด้วย ผมก็ใส่ให้นี่นะครับนะขาปลาสองตัว สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ